ไม่คิดจะถามพี่เลยเหรอ
จะให้ผมถามอะไรพี่ลิน
ไปเรียนต่างประเทศมันเรื่องใหญ่นะ ไม่คิดจะถามเลยเหรอพี่รู้สึกไงอะ
ยังไงผมก็ต้องไปอยู่ดีอะ
ทำไมพูดงี้อะ เราเป็นแฟนกันนะ ห่างกันตั้ง3 ปีมันจะคบกันยังไงวะ
พี่จะให้ผมทำไงอะ พี่อยากเลิกกับผมไหม
ทำไมถามงี้อะ อยากเลิกเหรอ
เปล่า ผมแค่คิดว่าเดี๋ยวพี่ก็คงขอเลิกอยู่ดีอะ เพราะยังไงผมก็ต้องไป และช่วงนี้เราก็คงไม่ได้เจอกันบ่อยเหมือนเดิมด้วย ผมอยากใช้เวลาอยู่กับซีอิ๊วให้มากขึ้น
แต่นี่เค้กกำลังจะไปเรียนต่างประเทศนะ ยังจะอยู่กับเพื่อนอีกเหรอ แล้วพี่อะ
แต่แค่นี้ผมก็มีเวลาให้อิวน้อยลงมากแล้วนะพี่ลิน
น้อยเหรอ โทรไปทีไรก็อยู่แต่กับซีอิ๊ว เลิกเรียนก็บอกว่าต้องรีบกลับบ้านรีบกลับบ้านซีอิ๊วรออยู่ เป็นอะไรอะ ฮะ
แต่ที่ผ่านมาหลังเลิกเรียนผมไปอยู่กับพี่ กลับบ้านไปผมก็อ่อนเอ็มคุยกับพี่ตลอด ก่อนนอนก็โทรศัพท์คุยกันเป็นชั่วโมง แค่นี้เวลาแทบทั้งหมดที่ผมมีก็ให้พี่ไปหมดแล้วอะ
คือจะบอกว่าพี่แย่งเวลาซีอิ๊วมาใช่ปะ
ไม่เกี่ยวดี พี่ก็เอาแต่พูดอย่างเงี้ย เอาแต่พูดประชดบอกว่าซีอิ๊วไม่ดีบอกซีอิ๊วน่ารำคาญ บอกไม่ชอบซีอิ๊ว อิวยังไม่เคยพูดอะไรเลย อิวไม่เคยบอกว่าไม่ชอบพี่ด้วยซ้ำ
แล้วใครจะชอบวะ มีแฟนติดเพื่อนขนาดเนี้ย
ผมก็แค่อยากอยู่อยากใช้เวลากับซีอิ๊ว แค่อยากอยู่ด้วยกันเหมือนเมื่อก่อนแค่นั้นเอง
เราเป็นแฟนกันนะ พี่ควรจะมาก่อนไม่ใช่หรอ อย่างนี้จะคบกันทำไมวะ
ผมก็แค่อยากแบ่งเวลาให้ทั้งพี่ทั้งอิว เป็นแฟนกันมันต้องอยู่ด้วยกันตลอดเวลาเลยเหรอวะ
แต่เวลาที่เหลือทั้งหมดอะ ควรเป็นของพี่ปะ
ถ้าพี่จะไม่เข้าใจผมขนาดเนี้ย เอาแต่คิดว่าเราห่างกันไม่ได้เลยขนาดนี้ เดี๋ยวตอนผมไปอเมริกา พี่ก็คงจะบอกเลิกผมอยู่ดีอะ
ฮะ อะไรนะ
เราเลิกกันตั้งแต่ตอนนี้เถอะ